สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ วันนี้วันนี้กระชายจ้าพี่ชาพี่อังจะชวนมาขุดกระชายนะคะ วันนี้เราจะเสนอเรื่องเรื่องกระชายนะคะ เป็นกระชายป่านะ เออชาวบ้านเขาขุดมาขายพี่อังก็เลยซื้อเขาประมาณยี่สิบบาทตอนนั้นนะคะ คือมันขึ้นเต็มภูเขาเลยค่ะ เขาก็ไปขุดมา อันนี้ไม่ไม่ผิดกฎหมายอะไรนะจ๊ะ เพราะว่าเขาให้ขุดได้ เพราะว่ายิ่งขุดเขาก็แตกแตกใหม่ถึงฤดูกาลของเขานะคะ แล้วก็กลิ่นอะไรก็จะไม่เหมือนกระชายบ้านอะไรนะคะ จะหอมมากๆ แต่หัวก็จะไม่ใหญ่จนเกินไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ สมุนไพรที่ สร้างภูมิคุ้มกันมายาวนานมากๆเลยนี่จ้ะ เอามาปลูกรอบๆรั้วบ้านเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามีประโยชน์เยอะแยะมากมาย นอกจากไปทำอาหารแล้วยังไปทำชาทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ค่อยๆขุด แต่ว่าเพิ่งจะเอามาปลูกไม่นานหัวก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปลูกเป็นแบบเออหญ้ายังเยอะอยู่เลย แต่ว่าปลูกรอบบ้านเลยค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับกระชายนะคะ กระชายขาว กระชายป่านี่แหละค่ะ ไม่ควรจะกินดิบนะจ๊ะ เด็กหรือหญิงมีครรภ์ก็ไม่ควรจะกินนะจ๊ะ ควรจะเลี่ยงมากๆเลย ผู้ใช้ยาละลายลิ่มเลือดก็ไม่ควรกินนะจ๊ะ โรคเกาต์ สมุนไพรมีมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนนะจ๊ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เอ่อจะไม่เหมือนขมิ้นเหมือนอะไรนะคะ ลำต้นของเขาก็จะกลมๆนิดนึง ไม่ใช่แบนเรียบนะคะ เขาก็จะออกเป็นเงาๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่อังเอาใบให้ดูนะคะ เห็นไหมอากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาก็จะเล็กเรียวยาวนะคะ อันนี้ใบก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าเราไม่ได้พ่นยาอะไรต่ออะไรนี่คือใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใบก็จะยาวๆ พวกคล้ายๆพวกขมิ้นอะไรต่ออะไรนะคะ เขาจะเป็นตระกูลแบบตระกูล หัวตระกูลเง่านะคะ ใบก็จะคล้ายๆกัน มีแตกต่างกันเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้คือจะเรียวๆยาวๆนะคะ เส้นของเขานะ หมายถึงเส้นของเขาจะเรียวๆยาวๆ หน้าใบจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรียวนี่คือไม่ได้เป็นเส้นๆนี่คือเข้าหาขอบนะคะ ไม่ได้บรรจบเข้ามาแบบ เหมือนใบบางอย่างนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะลักษณะเรียวเล็กยาวนะคะ และเง่าของเขาก็จะเป็นสี เอ่อ ถ้าเกิดอันนี้คือลำต้นของเขาจะกลมนิดๆนะคะ จะไม่ใช่แบนๆนะจ๊ะ เง่าของเขาก็จะเป็นแบบถ้าออกใหม่ๆก็จะออกสีชมพูชมพูอย่างนี้เลยค่ะ ชมพูแล้วพอเขาแก่ หัวเขานะคะ แก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลจ้ะ เห็นไหมคะ ลำต้นของเขา ลำต้นของเขาก็จะเป็นกลมๆนิดนึง ไม่ถึงกับกลมปิ๊กเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะจ๊ะหัวที่เขาเอาไปฝังนะ ก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาที่เป็นยาวๆที่เราไปทำอาหารนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะตัดเอาหัวแบบนี้ไปฝังนะคะ เป็นกลมๆแข็งๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่อังแคะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้คือเอาไปฝังไว้นะคะ แล้วก็กบกบดิน แล้วก็ไม่ต้องไปรดน้ำอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเน่านะ นี่จ้ะ ที่เขาเอามาทำอาหารหรือทำชาก็จะเป็นตัวนี้นะจ๊ะ ที่เอามาสกัดเป็นยาต่างๆนะจ๊ะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกไวรัสพวกโควิดนะคะ นี่ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นๆ มีกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็จะเคลือบเคลือบเป็นเอ่อเป็นใยของเขาเนาะ เหมือนเปลือกอะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอ่อนๆเนี่ยเขาจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ผ่าศูนย์กลางอย่างนี้เลย เป็นร่องๆอย่างนี้เลยที่พี่อังชี้เนี่ยนะคะ เป็นร่องๆแบบนี้เลยจ้า คนสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะชอบกินมากๆ แต่ห้ามกินดิบนะทุกคน เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ บำรุงร่างกายมากๆเลย เขาจะแตกเป็นเงาๆอย่างนี้นะคะ กระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิตดีมากๆ ระบบการย่อยของอาหารนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องบวมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็สมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ กระตุ้นนะคะ แล้วก็บำรุงนะคะ ใช้เป็นเครื่องดื่ม ไม่ควรจะปั่นดื่มมากเกินไปนะคะ ถ้าถ้าจะกินก็ให้ปั่นแบบเอ่อหนึ่งเป๊ก คือแก้วตองนะคะ เล็กๆ สามารถดองน้ำผึ้งนะคะ มันจะมีแก๊สเยอะนะคะ ทำกระชายแบบเอ่อดองน้ำผึ้ง หรือว่าเป็นเครื่องแกง เป็นเครื่องแกงหรือว่าเป็นชาอย่างนี้นะคะ ฝานบางๆบางๆนะจ๊ะ แล้วก็ตากแดด แล้วก็ไปไล่ความชื้นของเขาทำเป็นชาก็จะหอมมากๆเลยจ้ะจ้ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า